อย่างนั้นถ้าเราพูดถึงการจัดการไฟป่าในประเทศโดยเฉพาะพื้นที่อนุรักษ์นะคะนี่เรียกว่าเป็นความท้าทายหนึ่งเลยนะคะของการแก้ไขปัญหาฝุ่นในทุกๆปีค่ะและสำหรับแผนฝุ่นในปีหน้าพอจะมีหวังที่จะแก้ปัญหาให้ดีขึ้นได้หรือไม่ช่วงนี้เราจะพูดคุยจากคุณบัณรสบัวคลี่นะคะอยู่ในสายโทรศัพท์กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณบัณรสคะ
สวัสดีค่ะ
ครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะคุณบัณรสคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราดูปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของความไม่ลงตัวระหว่างการจัดการงบประมาณกับสถานการณ์ไฟซึ่งสถานการณ์ไฟเนี่ยค่อนข้างรุนแรงแล้วก็มีขนาดใหญ่นะคะทีนี้อยากจะให้อธิบายก่อนค่ะว่าธรรมชาติของไฟที่เกิดขึ้นในจุดสำคัญสำคัญเนี่ยกับการที่ไม่สอดคล้องกับแผนของงบประมาณเนี่ยค่ะทำให้เกิดปัญหาอย่างไรบ้างคะ
ครับโดยภาพรวมของภูมิภาคเนี่ยทั้งทั้ง อนุภูมิภาคเนี่ยไฟมันเกิดขึ้นมากมายในเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับก็เป็นเรื่องของภาคการเกษตรการเผาที่โล่งภาคการเกษตร แต่ผมมาเฉพาะ เอาเฉพาะภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
การไหม้ในป่า ปีที่ผ่านมานะครับเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีหกสามนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็น main factor ของพื้นที่ภาคเหนือของผมนะครับซึ่งถ้าเรามาดูเฉพาะประเทศไทยเนี่ยก็มีตัวเลขอย่างชัดเจนมาแล้วทั้งตัวเลขค่าเฉลี่ยสิบปีและตัวเลขตัวเลขปีล่าสุดเนี่ยว่ามีการเผาในป่ามากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็เลยเรียกกันมันมันว่าปลาตัวใหญ่ในเชิงยุทธศาสตร์ยุทธวิธีซึ่งการผลักดันเรื่องนี้ในปีนี้เนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลก็ได้บรรจุมาเป็นนโยบายว่าจะมุ่งเป้าไปที่พื้นที่ป่า เป็นสำคัญเพราะมันเป็นพื้นที่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นพื้นที่แหล่งกำเนิดขนาดใหญ่
อืม
ตอนนี้คำถามก็คือว่าหลายปีมานี้เราก็พบเราก็พบตัวโครงสร้างความบิดเบี้ยวความความเพี้ยนตรงนี้มามาพอพอสมควรแล้วจึงในในที่สุดก็สามารถจะผลักดันมาเป็นนโยบายซึ่งรัฐเองก็มองเห็นร่วมกันนะครับว่าจะต้องอุดช่องโหว่ในเชิงการ แก้ปัญหาไฟในป่าทั้งป่าอนุรักษ์และป่าสงวนนะครับ เอ่อมันมีคณะกรรมการ หลายชุดนะครับโดยเฉพาะคณะ ทำงานที่ด้านกฎหมายอากาศสะอาดแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลไปแล้วครม.ก็รับไปแล้ว คณะทำงานชุดนี้ก็ได้พบว่ามันมีความไม่สัดไม่ได้สัดส่วนกันของทรัพยากรทั้งบุคลากรแล้วก็งบประมาณที่ใส่ลงไปในป่านะครับอย่างป่าอนุรักษ์เนี่ยเราก็พบว่าป่าแต่ละป่าเนี่ยครับมีเป็นเจ็ดแสนได้เลยนะครับซึ่งใหญ่พอๆกับจังหวัดแต่มีเจ้าหน้าที่ดับไฟประมาณแค่สี่สิบคนแล้วก็อุปอุปกรณ์ไม่พอ
ค่ะ อืม
นะครับแต่ละปีเขาก็เลยต้องโยกคน มาเข้ามาช่วยในป่าอนุรักษ์แต่ว่าก็ยังไม่พอเลย มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาว่าไฟในป่าอนุรักษ์ มากกว่า ที่อื่นๆนะครับ
ค่ะ อืม
จุดที่ผมกำลังกังวลในตอนนี้ในปีนี้ก็คือว่าในส่วนของป่าสงวนนะครับยิ่งไปกันใหญ่เลยครับเพราะว่าป่าสงวนนะครับอยู่ภายใต้ กรมป่าไม้แล้วก็เขาก็ได้ถ่ายโอนภารกิจให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมามาแล้วนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เพิ่งมีจะมีงบประมาณให้อปท แต่น้อยมากมาปีนี้ก็มีการต่อรองครับปรากฏว่าให้มาก็ยังจะน้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือว่าในในทางปฏิบัติก็คือไม่มีกำลังคนการดูแล
ค่ะ
ป่าสงวนนี่ก็เป็นโจทย์ที่มันเรื้อรังอยู่ทุกปีแต่เราก็ปกปิดเราก็อยู่ใต้ซ่อนอยู่ใต้ตรงมาทุกปี
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ก็เลยมีความพยายามของรัฐบาลที่บอกว่าจะต้องตั้งเป้าว่าต้องลดไฟแปลงใหญ่ในป่าสงวนซึ่งทำให้มันโฟกัสมันชัดขึ้นมา แล้วก็จะพยายามขุดช่องโหว่กัน
อืม ค่ะ
ผมก็เห็นความพยายามอยู่ครับว่าว่ามีความพยายามจะแก้เรื่องนี้ซึ่งมันก็ไม่ง่ายครับ
ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเราดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นในปีก่อนๆ จะพบว่าไฟในพื้นที่อุทยานเนี่ยค่ะ มักจะติดต่อๆกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้การเข้าไปควบคุมมันก็ยาก พื้นที่ก็จะเชื่อมโยงกันไปหลายจุด ดังนั้นโมเดลในการจัดการเรื่องนี้ควรจะต้องทำยังไงคะ
ครับผมเราได้นำขีดเส้นนะครับขีดเส้นวงกลมไฟแปลงใหญ่ขึ้นมา ก็โดยโดยวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้มีการ แก้ปัญหา ความเรื้อรังดังกล่าวนี้ครับยกตัวอย่างที่ผมได้นำเสนอให้นายกรัฐมนตรี ท่านได้ที่ดันท่านได้เดินทางมาเชียงใหม่รอบล่าสุดเนี่ยแหละครับเรื่องว่าให้บรรจุไฟแปลงใหญ่อีกแปลงหนึ่งให้มันครบองค์ที่ก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยซึ่งอยู่ติดกับเขตรักษาพันธุ์แม่ตื่นแล้วก็อุทยานแม่ปิงอยู่เหนือ เขื่อนภูมิพลพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยฮะใหญ่มากต่อการไงกรุงเทพมหานครแค่เก้าแสนเองนะครับแล้วก็เขาก็มีลักษณะพฤติกรรมไฟที่ใหญ่มากที่สุดของประเทศไทยรวมกันแล้วแปดแสนกว่าไร่
อืม อืม
เมื่อปีที่ผ่านมาเขาก็ลามไปเรื่อยๆลามกันทั้งเดือนเพราะมันเป็นพื้นที่ที่ที่ห่างไกลมากแล้วก็ทุรกันดารมากนี่แหละครับเป็นพื้นที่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 อยากจะนำเสนอต่อสื่อสาธารณะที่มากๆด้วยกันไปว่าว่ามันเป็นจุดอ่อน ที่ที่ชัดเจนที่สุดจุดหนึ่งของประเทศไทยนะครับเพราะมันมันไม่รวมกันตั้งแปดแสนไร่แล้วก็ไม่ลามเป็นเดือนๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เลยมีมีศัพท์ที่เรียกว่าไฟแปลงใหญ่ขึ้นมาปลาตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ยุทธยุทธศาสตร์ที่จะจัดการไฟ ในพื้นที่ป่าของรัฐให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ตัวแผนยุทธศาสตร์ที่เสนอไปยังนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะ จะนำไปสู่การปรับอย่างไรให้มันเกิดประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะเจอข้อจำกัดอยู่หลายอย่าง โดยเฉพาะอีกโจทย์ใหญ่โจทย์หนึ่งเรื่องของฝุ่นข้ามแดน ในยุครัฐบาลที่ผ่านมาบอกว่าจะไปควบคุมไม่ให้ใครเผาเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ด้วยซ้ำไป แล้วแบบนี้จะมีหวังยังไงคะที่ทำให้ปัญหาฝุ่นข้ามแดนที่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นตอหนึ่งมันถูกแก้ไขได้นะคะ
ครับฝุ่นข้ามแดนต้องยอมรับเลยครับว่ามันยากมากเพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับกับอำนาจของที่เราไม่มีอยู่ในเขตประเทศเพื่อนบ้านก็ต้องใช้กลไกตัวอื่น ผมก็ทราบว่ามีความมีความพยายาม หารือเรื่องกลไกพวกนี้อยู่พอสมควรแต่มันก็ได้แค่ความคืบหน้านะครับก็ต้องมีกลไกอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นห้ามนำเข้าหรือว่าประเทศที่ผู้นำเข้าจากยุโรปเขาไม่เอาแล้วว่ามันมีเกิดมีไฟขึ้นมาซึ่งเราก็เราอาจจะเห็นแนวโน้มนี้ขึ้นมาในอนาคตอันใกล้ด้วย เรื่องฝุ่นข้ามแดนเนี่ยครับ ต่อให้เราไม่เผาเลยในประเทศไทยของเรานะครับมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับที่มีฝนตกในช่วงปีลานีญาหกห้าแต่ว่าประเทศข้างๆของเราเนี่ยครับเผาเป็นหมื่นจุด
ค่ะ
มันก็ลามเข้ามาทั้งๆที่เราไม่มีไม่มี จุดความร้อนเลยก็ที่เชียงใหม่เนี่ยขึ้นมาเจ็ดสิบไมโครกรัมเฉลี่ยของของแอร์โฟไทยนะฮะ
ค่ะ
ที่น่านติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะฮะก็ขึ้นไปสองร้อย นั่นแสดงว่าถ้าไม่มีการเผาในประเทศเลยเราก็ยังเจอ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ที่ผมไปตกมาหลายๆปีมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนี่เป็นภาวะที่ดีมากเลยนะฮะในช่วงที่ไม่ในบรรดาความไม่ดีทั้งหลายเนี่ยพอผ่อนเบาขึ้นมาพอจะหายอกหายใจได้อยู่
ค่ะ
เพราะว่าที่เราเคยเจอมามันเกินร้อยอยู่โดยตลอดสองร้อยสามร้อย
ค่ะ อืม
ก็แปลว่าในที่สุดแล้วเราก็ต้องช่วยตัวเองก่อนต้องพยายามจัดการไฟตัวใกล้ของเราก่อน คือไฟในบ้านเราตราบใดที่ยังเรามีการเผาเป็นปีละปีที่ผ่านมาในเก้าล้านได้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเก้าล้านได้เนี่ยมันมันเป็นแหล่งกำเนิดที่ใหญ่มาก ตราบใดที่เรายังมีเผาปีละแปดเก้าล้านได้อยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็ไปเรียกหาว่าว่าเรื่องฝุ่นข้ามแดนมันก็ไม่ไม่สมเหตุสมผลไปเพราะเราก็ไม่ได้กวาดล้างตัวเอง
อืม
ผมคิดว่าถ้าเราดูแลตัวเองได้เอาไฟของเราเนี่ยลดลงไปได้ มากที่สุด สักครึ่งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าความหนาแน่นความเข้มข้นของมัน ก็จะลดลงแล้วก็พอบรรเทา เขาเรียกบรรเทาเบาบางลงมาได้บ้างปรับปรามได้บ้างแทนที่จะอยู่ในวิกฤต
อืม
เข้มข้นตลอดเวลา
ค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของมาตรการในเชิงเศรษฐกิจนะคะที่จะจูงใจให้ลดการเผาในพื้นที่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็ ร่างกฎหมายอากาศสะอาดที่เพิ่งผ่านครม.ไปทราบว่าก็มีความพยายามที่จะใช้
ค่ะ
บรรจุใช้กลไกทางด้านเศรษฐกิจแรงจูงใจทางเศรษฐกิจรวมทั้ง รวมทั้งการใช้กลไกทางภาษีอะไรต่างๆเนี่ยครับเพื่อจัดการด้วยก็เป็นความความก้าวหน้าในความในความล่าช้าเนี่ยครับก็มีความก้าวหน้าอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเอาละค่ะขอบคุณคุณบรรณรสมากค่ะคุณบรรณรสบัวคลี่จากสภาลมหายใจภาคเหนือนะคะก็เป็นมุมมองในการจัดการปัญหาฝุ่นที่เหลือเวลาอีกราวๆเดือนเศษๆค่ะมกราไปปลายกุมภานะคะฝุ่นในภาคเหนือก็จะเริ่มกลับมาแล้วทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกนะคะปัจจัยภายในน่าสนใจอย่างมาก
ค่ะ
แปดถึงเก้า ล้านไร่ค่ะ พื้นที่ป่าที่เกิดไฟในปีที่แล้ว ถ้าลดลงได้สักครึ่งหนึ่งก็อาจจะทำให้ปัญหาดีขึ้น แต่ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดการกับฝุ่นข้ามแดนตรงนี้ก็อาจจะทำให้เมืองตามตะเข็บชายแดนเนี่ยเขาอยากจะได้มาตรการที่จริงจังอยู่พอสมควร เพราะอย่างปีก่อนๆเราจะเห็นว่าค่าฝุ่น pm2.5 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในแถบจังหวัดตากแม่ฮ่องสอน จังหวัดตามแนวตะเข็บแบบนี้นะคะ ซึ่งมีเขตหุบเขาบางจุดก็เป็นพื้นที่ที่เป็นแอ่งอยู่เนี่ยปรากฏว่าค่าฝุ่นเนี่ยทะลุไป สองร้อยถึงสามร้อย ทำให้มีคำถามถึงคุณภาพอากาศ แล้วก็การใช้ชีวิตของคนที่นั่นกันอยู่พอสมควรนะคะ
ค่ะคงไม่ใช่ว่าจะให้ทุกๆคนนั้นสามารถป้องกันตัวเองได้ตลอดเวลาและตลอดไปด้วยนะคะเพราะตอนนี้ก็มีความพยายามจากทางภาครัฐแต่จะประสบผลมากน้อยขนาดไหนตอนนี้ก็คงจะต้องมาพิจารณากันอย่างจริงจังละค่ะ